จิตมีสภาวะจำหนึ่ง เมื่อใดก็ตามจิตจะจำอะไรได้นั้น อารมณ์นั้นต้องหนักแน่น ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามอารมณ์มันหนักแน่นจิตจะจำได้มาก ถ้าคุณเกลียดมาก คุณก็จะจำได้แม่นยำมาก จำได้แม้กระทั่งเสียง เสียงมันเดินมาละ หน้ามันมาละ บางคนจับภาพพระไม่ได้ แต่จับหน้าคนที่เกลียดได้มากกว่าพระอีก เคยเป็นไหม เอาสังเกตไหมล่ะทำไมอ่ะ ดังนั้นเวลาที่ ท่านให้จับภาพพระท่านถึงบอกไงว่า ใครจับภาพพระไม่ได้ไม่เป็นไร แต่ให้น้อมนึกถึงคุณพระไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ตอนเราน้อมนึกถึงคุณพระ แปลว่าอารมณ์เรานึกถึงความดีของท่านบ่อยๆบ่อยๆ สักวันหนึ่งก็จะจำภาพท่านได้ เหมือนตอนนี้เรานึกถึงคนที่ปรารถนาดีกับเราได้ไหม ชัดไหม ชัด เพราะว่า เรารักเขามาก เขาก็รักเรามาก เขาเมตตามาก เราก็เมตตาเขามาก เราจึงจำภาพเขาชัด ขึ้นอยู่กับอะไรครับ อารมณ์ เห็นไหม นั้นถ้าใช้ในชีวิตประจำวันเป็นไง นักปฏิบัติรู้แล้ว คุณจะเลือกขยะหรือจะเลือกดอกไม้ขึ้นอยู่กับเราแล้วล่ะ อารมณ์โลภเยอะๆ อารมณ์โกรธเยอะๆ อาฆาตพยาบาทคนอื่นเยอะๆ อารมณ์ทำร้ายคนอื่นเยอะๆ เราจะเอาไหมล่ะอีพวกนี้ ถ้าไม่เอาก็ช่างมันเถอะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าจะช่างมันยังไงให้มันเบาที่สุด ส่วนที่เราจะทำคืออะไรครับ อารมณ์ที่ทำให้จิตของเราเป็นกุศลแทน เช่น ให้ทานแล้วอิ่มมาก หูยไปให้ทานตอนนั้น เขากินแบบนี้มีความสุขแบบนั้น โอ้ยใจมันแบบสบายจังเลย มีความสุขไหม สุขปุ๊บพอนึกถึงปั๊บ จำได้ไหม ปั้งเลย พอมานั่งกรรมฐานตอนนั้น <laughs> ไม่ใช่นั่งแล้วง่วงนะ นั่งแล้วโอ้โห นั่งบัลลังก์นั้นนะ จิตเกิดความปิติ เกิดความสงบ ปึ้ง ดิ่งลง มีความสงบระงับ ไม่คิดเรื่องอะไรเลย จำได้ไหม ได้ ถ้าทุกคนเคยทำได้ หรือแม้กระทั่งกรรมฐานไปวัน สบายใจดี ฟังอันนี้ไปแล้ว สบายใจดี จำได้ไหม จำได้ ท่านก็จะอยู่แค่เนี้ย ทาน ศีล สมาธิ ปัญญา วนอยู่แค่เนี้ย ถามว่าทำไมถึงจะจำเรื่องราวที่เป็นกุศลได้มากๆ คุณก็ต้องมีอารมณ์ที่เป็นกุศลมากเช่นเดียวกัน ดังนั้นเวลาให้ทานท่านถึงบอกไงว่า ต้องตั้งใจให้ก่อน ไม่ใช่ให้ส่งๆไป บางคนโอนเงินนะเนาะ ถามว่าเวลาวัดเราให้ทำบุญเนี่ย ผมจะบอกเสมอใช่ไหมว่าทุกคนแม้แต่บุญกฐินน่ะ ก็บอกว่าอ่านก่อน อย่าเพิ่งทำ อ่านก่อน เราก็อุตส่าห์เอาบทอะไรที่แบบเรียบเรียงมาแล้วดีที่สุดของพระเดชพระคุณหลวงพ่อมาละอ่านก่อนนะ ทุกคนอ่านก่อน ทำจิตสบายๆ อ่านก่อน อ่านเสร็จปุ๊บ เราค่อยทำบุญ เพราะว่าอะไร การตั้งใจมันแสดงออกถึงอารมณ์ พออารมณ์นั้นมันเกิดขึ้นด้วยการกระทำมันสำเร็จอะ มันจะปิติมาก แล้วมันจะเกิดอารมณ์ที่เป็นสุขมากๆ